ไม่อีกเม็ดแล้วกูนึกว่าไม่กูจะยิงเม็ดตาย กูยิงพลาด ตายเลย
มาใครก็ได้มา จะจบแล้วจะจบแล้ว
มา
ตึกทูเลยตึกทูเลย
เออตึกนี้แหละ
Headshot.
ว่ายังไง
นี้มีคนมา
นี่ตู้ผมอยู่อย่างเงี้ย
โหลมีคนมา
ตรงไหน
ฮัลโหล ดันบ้าง
มาตายตรงตู้ผมไง
เออดันบ้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล
เอาเร็วเร็วเลย
สุดท้ายสุดท้าย
จะยิงนะยิงนะ
เออซอมบี้มาซอมบี้
อย่ายิงอย่ายิงเบาของ
เออยิงซอมบี้มาดิ ไม่บุกมามี
เฮ้ยสองคนเลยเหรอใครวะเนี่ย
ไม่มันเอาหลังมันเอาหลัง
Headshot.
มาเรียนมาเบอร์โลก เฮ้ยขอเจอกันนี้ได้ปะ ไอ้ ZON อะ เออมาดิ
Headshot. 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 Headshot.
โง่ควายมึงจะกูก่อนนี่ไงเป็นลมแดดไอ้กระบือ กูเครียดก็อยากโดนด่า
เฮ้ยโซนฟาร์มยิงกันได้ปะ
Headshot.
โอเคครับกระบือ
ฮะ
Headshot.
ว้า
ไอผมเล่นไม่เป็น
ไหนลองมาปิดที เหรอ
ต้องไปฟาร์มเอาไอ้นี่แล้ว
เป็นมึงแหกปากเลยวะ
เหรอพี่นาย
ขอแก้
ไม่กูก่อนกูเสียมันไป2 เซต กูเสียไป2 เซตมึงถามมันดิ
แก้ก่อนอ่ะเดี๋ยว
กูเสีย2 เซตกูเสีย2 เซต
คนไหนเนี่ยคนไหนเนี่ย
คนนี้ครับ
เอ้า
ยี่มันเป็นเหลี่ยมเขาไอ้ควาย
ไม่เหลี่ยมนะขอบคุณหนึ่ง
ไม่ใช่โอ้โหผมยังไม่รู้เลยว่าคนไหนเนี่ยโอ้โหเอารีบเกิน โอ้โห จบแล้ว จบแล้วรีบเกินโอ้โห จบแล้วจบแล้ว เปลี่ยนคนเล่นแล้วเปลี่ยนคนเล่นแล้วเปลี่ยนคนเล่นแล้ว
มึงไม่หิวไว้หรอ
เปลี่ยนคนเล่นแล้ว
อะไรอะไร
เจอมี
หรอ
มาแฟนเล่นกับกูป่ะ
เฮ้ยไอ้ที่นี่ชื่อคุ้นว่ะ
มีตัวให้กูแลกป่ะ
ชื่อคุ้นกับมึงอ่ะ
เลยมาไอ้เบอร์เอ้า
เม็ดเดียว เม็ดเดียว
ให้ไม่ให้ไม่ให้
เจ๊เคนายหี ไอ้ขอคืนให้เพื่อน
ของฟรี
ของฟรีอะไรอ่ะเพื่อนโอ้โห อยู่ไหนอ่ะ
มานี่นะ
ชิว
แล้วมึงมาหนึ่งกับกู
หน้าไม้แตก
Headshot. Headshot.
เหี้ยกูอยู่เฉยๆมันยังมายิงกูหาพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูถามไปหามาได้
แจ๊คทำไมมึงยิงคมยังวะ
เหี้ยสวยแต่ดีขวาย
ชิว
สวยเพื่อนสวย กูอยู่ของกูกูฉุนเลย
ไอ้หน้าหี11วะหน้าหี11วะ
อุ้ยโอเค
มาดิมา
หน้าหี
เอ้ยอย่าเพิ่งขอหน้าหีก่อน เสร็จจะหมดแล้ว
หัวในแลกตัวหน่อยดิ
มาหน้าหีมา หน้าหีมาดิ ไหนวะหน้าหีไหนวะ
มากับกู
ก็ออกมาดิ
หัวแลกตัวหัวแลกเงินแลกตัวแลกเงิน
ไปหนึ่ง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 
ได้หินครับพี่กูดิ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ไหนไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะ
หน้าหีรับพี่
เออรอเลยรอเลย
ข้าอยู่บ้านสองชั้นเนี่ยเห็นไหมอ่ะ
ดีๆ
Headshot.
ท้ออ่ะ
ไม่ได้มึงเพื่อนมึงจะอะไร
มึงรับพี่กูดิ
เขามีที่แล้ว
แล้วแต่ไม่เป็นไรครับ กูจะดูของ
ไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะหน้าหี
เดี๋ยวกูเอาที่นี่ก่อน
เออ
ที่อยู่บ้านสองชั้น
แลกของ
ก็นี่ไงนี่ก็อยู่หน้าตึกกูเนี่ย
ไหนวะ
ไหนวะ
เหลี่ยม
สองชั้นตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ย
ไหนวะ
นั่นปะใช่นั่นปะ
ใช่เด็กกระโดดอยู่เนี่ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยเอา50ทูมาเล่นอ่ะ
ไม่เอาไม่มีแต่เซตนี้
Headshot. Headshot.
โก
โอ้ก็ว่าแล้วอัดคลิปอยู่เดี๋ยวลงคลิปโชว์ด้วย
หยอกหยอกหยอกแบบมันคมเกินนะผมชมทางอ้อมไหม นึกว่าเองจะรู้ตัวแล้วเนี่ย
หอนอะไรของมึงอะ
ฮะ
มากูมา
หอนพ่อมึงไง
อีกแล้วเหรอเบื่อโลก
ก็เล่นหน่วยเด็กเหี้ย
จะเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ ไอ้นี่มันโง่นะเว้ย มือขึ้นมาเลย
Headshot.
โง่ได้แม่ชัด อยู่ในแบทอยู่ในแบทดู เอาสามเจ็ดมันจะแตะดู มันมีในแบทแตะ
Headshot. Headshot. Headshot.
ฮัลโหลดาวร้าย
เอ้ยมึงเอาสามมึงเอาไอรอนมาดิ
ไม่มีไอรอน
เอาวะเล่นได้ป่ะเก็บเซตเดียว
หลายเฮดแล้วขอไปเก็บก่อนได้ไหม
ไอรอนไงเก็บเซตเดียว
ก็เดี๋ยวเก็บงั้นเดี๋ยวใช้ไอรอนเดี๋ยวขอเก็บ
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวมึงยิงกูอ่ะ
ยิงไหนอ่ะผมอยู่นี่ไงที่เดิม
ยิงแล้วกัน
เอ้ายิงตรงไหนวะเนี่ย
อะไรกูซื้อมายาแป๊บ ซื้อมายาแป๊บ มา
Headshot. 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 Headshot.
โอ้ย
Headshot.
บอกแล้ว อย่าทำฉันเลย
มาตาละสี่มาไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนอัดคลิปอยู่
เออกูจะไปแล้วมาตาละสี่เลยเผื่อมึงชนะกูเร็วๆ
ตาหนึ่งก่อนตาหนึ่งก่อนผมไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นตาหนึ่ง
ตาละสองตาละสอง
เออมาหนึ่งคนมา
ไอ้เหี้ยจะเข้ามาแม่มาเลย
แต่เรา
ตาหนึ่งมาเร็ว
เราจงตา เธอลงมาเดินวันเดินวันนี่เล่นก่อนเลย
Headshot. Headshot.
มึงเล่นนานกันจังวะ
Headshot.
นี่เดี๋ยวกูเล่นให้ดูโดนยิง2 เม็ดล่วงเดี๋ยวมึงดูนี่
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ